ในการที่พวกเราทุกคน ได้มีโอกาสเข้ามาบวช มาประพฤติบัติ ในพระวรพุทธศาสนา เมื่อเราละทิ้ง หน้าที่การงานต่างๆในโลก หรือในชีวิตฆราวาสนั้น เมื่อเราเข้ามาบวช มาประพฤติบัติแล้ว เราก็ต้องทำหน้าที่การงานของพระ คือการบำเพ็ญภาวนาให้เต็มที่ ไม่ใช่ว่านักบวช หรือพระภิกษุเป็นผู้ซึ่ง เกียจคร้านต่อหน้าที่การงานทั้งหลาย จึงหลบเลี่ยงมาบวช เพื่อที่จะ อยู่อย่างสบาย อันนั้นไม่ใช่เหตุผล การเข้ามาบวชนั้น ต้องมีความมุ่งหวังที่จะทำให้จิตใจของเรานั้น หมดสิ้นไปจากกิเลส คือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของพระเรา ในแต่ละวันแต่ละคืน เราจะต้องทำความเพียรเพื่อที่จะเป็นเครื่องแผดเผากิเลสภายในจิตใจของเรานั้น ให้หมดสิ้นไป เมื่อบวชเข้ามาแล้ว เราก็มุ่งแสวงหาเสนาสนะที่สงบสงัด อย่างเช่นสำนักวัดบุญญาบาสของเรา ก็ เป็นสถานที่สงบสงัด เสนาสนะของแต่ละท่านก็อยู่ในป่า ไกลกันพอสมควร เรียกว่าเสนาสนะที่สงบสงัด เมื่อเราอาศัยปัจจัยสี่จากญาติโยม เพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนา ปัจจัยสี่ทั้งหลาย จะเป็นจีวรบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคที่เราได้อาศัย เราก็เพียงเพื่ออาศัย เพื่อ การดำรงชีวิต ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เพื่อที่จะได้มี กำลังในการที่จะ กระทำความเพียร มุ่งไปสู่ความพ้นทุกข์ จากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อันมีอยู่ภายในจิตใจของเราต้องทำจิตของเรานั้น ให้พ้นไปจากกิเลส เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาอยู่ในเสนาสนะ ที่สงบสงัด มีโอกาสบำเพ็ญเพียรภาวนาได้มาก ในแต่ละวันแต่ละคืน ก็ควรที่จะทำความเพียรให้ยิ่ง การตื่นนอนตอนเช้าก็ขอให้พยายามตื่นตี 3ให้เป็นปกติ นอนจำวัดก็ประมาณสัก5 ทุ่มพอดี ถ้าไม่เพลียก็ไม่ต้องพักกลางวัน ถ้าเพลียก็พักบ้างเล็กน้อย นอกนั้นก็เป็นเวลา ทำความเพียรไปต่อทั้งวัน เมื่อเราเข้ามาอยู่ ในพรพุทธศาสนาในวัด เราก็ต้องสำรวม กายของเราวาจาของเราใจของเรานั้น ให้สงบระงับ ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย ควบคุมจิตใจของเรานั้นให้เป็นสติวินัย ไม่ล่วงละเมิด สิกขาบทน้อยใหญ่ อันจะทำให้เป็นเครื่องกังวลภายในจิตใจของเรา ทั้งในปัจจุบันและในภายหลัง เพราะฉะนั้นเมื่อเราสำรวมจิตใจของเรา การอยู่ในวัดร่วมกัน ก็พยายามที่จะ ทำกิจวัตรประจำวัน ส่วนรวม ให้เรียบร้อยใครมีหน้าที่ ที่ได้ถูกจัดแบ่งเช่นไร ก็พยายามทำหน้าที่ของแต่ละคน ให้สมบูรณ์ให้เรียบร้อยให้ดีที่สุด หน้าที่ส่วนตัวของเราก็พยายามสำรวมจิตใจของเราถึงแม้ว่าจะอยู่หมู่คณะรวมกัน ไม่จำเป็นเราก็อย่าพูดคุยกัน ถ้าพูดคุยกันก็พูดคุยพอสมควร เมื่อเสร็จจากธุระก็ให้แยกย้ายกันบำเพ็ญภาวนา เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันก็พยายามพูดคุย ด้วยความมีเมตตาธรรมซึ่งกันและกัน เพราะจิตใจของทุกคนนั้น มีความทุกข์ด้วยกันทุกๆคน เราอย่า เอาคำพูด หรืออารมณ์ซึ่งไปทับถมจิตใจผู้อื่นให้ก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีก เพราะแต่ละบุคคลนั้นก็มีความทุกข์มีกิเลสอยู่ภายในจิตใจของเรา ที่เราจะต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นให้สำรวมวาจาการพูดคุยกันก็พูดแต่จำเป็น พูดแต่น้อย เมื่อเสร็จจากธุระ เราก็พยายามที่จะหลีกเล่นบำเพ็ญเพียรภาวนา สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการประพฤติบัติในเบื้องต้น เราจะต้องสำรวมอินทรีย์สังวร คือมีสติสำรวมใจของเรา ไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้าย ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ซึ่งเป็นสิ่งซึ่ง เกิดขึ้น ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เราจะต้องสำรวมจิตใจของเรานี่แหละ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ให้มีสติ ควบคุมใจของเรา อย่าให้ยินดียินร้าย หรืออย่าให้เกิดความพอใจความไม่พอใจถึงแม้เมื่อเกิดความพอใจความไม่พอใจก็ตาม เราจะต้องมีสติมีความอดทนมีความอดกลั้นต่ออารมณ์นั้น และใช้อุบายปัญญาพิจารณา ละวางอารมณ์นั้นออกไปจากใจเราได้ให้ได้ ในเบื้องต้น โดยทั่วไปเราก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์เหล่านั้น จิตใจเรานั้นก็จะเป็นกลางขึ้นมา ปล่อยวางอารมณ์ จิตใจเราก็มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม แต่ถ้ากำลังของสติปัญญาของเราไม่เพียงพอ พึงกำหนดสติอยู่กับกรรมฐาน ที่เราภาวนาเพื่อที่จะตัดลมนั้นออกไปก่อนให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบเกิดขึ้น เมื่อจิตใจเรามีความสงบเกิดขึ้น จิตเราก็จะมีสติตั้งมั่นเป็นสมาธิ เป็นเอกตาลมเอกตาจิต เมื่อเรามีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันธรรม กิเลสที่เกิดขึ้นภายในใจของเราเราก็จะเห็น ตั้งแต่กิเลสอย่างหยาบ อย่างกลางอย่างละเอียด ซึ่งเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นนั้นก็จะเป็นกิเลสอย่างหยาบ ซึ่งสติปัญญา มีกำลังที่เกิดจากสมาธิ ก็สามารถที่จะพิจารณา ละอารมณ์ ที่เป็นกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในใจเรา จะเป็นอารมณ์ความโลภก็ดี ก็มีสติมีปัญญาพิจารณา พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่อาศัยปัจจัยสี่เพียงเพื่อบำเพ็ญภาวนา ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น หรือบริขารแปดทั้งหลายที่เราอาศัย ก็เพียงเพื่อ อาศัย ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้น ความโลภภายนอกนั้นก็จะหมดออกไป แต่เราก็ต้องสำรวมจิตใจมีสติ ที่จะรู้จักไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นไม่ให้ความอยาก เกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีสติมีปัญญา ดูแลรักษาจิตใจเราแล้วกิเลสก็ออกไปในเรื่องต่างๆปรุงแต่งออกไปก่อให้เราเกิดความอยาก ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการ มีสติเฝ้าดูจิตใจเราอยู่ทุกๆขณะจิต จึงเป็นสิ่งที่ จะสามารถที่จะระงับความโลภออกไปได้แม้เพียงชั่วคราวในเบื้องต้นก็ตาม แต่เราก็จะมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง จะเป็นอารมณ์ความโกรธก็ดี ความไม่พอใจก็ดี ซึ่งความจริงนั้น อารมณ์ต่างๆ เหล่านี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเลย เพราะเราว่าเราอยู่ในหมู่คณะของพระเณรเรา ซึ่งเป็นหมู่คณะไม่มากนัก แล้วเราก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ ญาติโยมภายนอกมากมายนัก การที่จะเกิดอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจกัน จึงมีกับบุคคลภายนอกนั้นได้ยาก เพราะเราไม่คุกคีกับคฤหัสถ์ทั้งหลาย อารมณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นก็อยู่ในหมู่พระอยู่หรือหมู่เณรสามเณรเราเอง ซึ่งอยู่ร่วมกันเนี่ย ท่านจึงให้สำรวมจิตใจ เป็นผู้พูดน้อยพูดแต่พอดีพูดแต่สิ่งที่จำเป็น ไม่พูดจาให้กระทบกระทบกันเพราะอารมณ์ของแต่ละบุคคลมันก็หนักอยู่แล้ว ความทุกข์หรือกิเลสก็หนักในใจของแต่ละบุคคลแล้ว เราอย่าไปทับถมอย่าไปเพิ่มอารมณ์ให้คนอื่น เราต้องพิจารณาใจเขาใจเรา เราก็ไม่ชอบให้คนอื่นพูดในสิ่งที่ กระทบกระเทือนจิตใจ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่พูดในสิ่งที่จะไปกระทบกระเทือนจิตใจบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นอารมณ์ความโกรธ จึงไม่จำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเลย ถ้าเราทุกคนสำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอ พูดก็พูดด้วยความเมตตาธรรมซึ่งกันและกัน ด้วยความหวังดีกัน ถ้าเราสำรวมจิตใจเช่นนี้ ก็เท่ากับว่าช่วยส่งเสริมในการประพฤติปฏิบัติซึ่งกันและกัน ทำให้ไม่มีอารมณ์ มากวนใจ ทำให้จิตนั้น หนักใจเกิดขึ้น เมื่อไม่มีอารมณ์กวนใจจิตใจของเราก็มีความสงบ ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา การบำเพ็ญภาวนานั้นก็เป็นไปได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นถ้าหมู่คณะเราพยายาม ต่างคนต่างสำรวมวาจาการพูดคุยกัน แต่พอสมควรนี้ก็จะเกื้อหนุนในการบำเพ็ญภาวนากันพอสมควร ทำกิจธุระส่วนรวมก็พยายามช่วยกันทำเมื่อเสร็จก็ปลีกหลีกเล้นบำเพ็ญภาวนา อารมณ์แห่งกามราคะก็เหมือนกัน ความจริงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอก ก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยได้ยินอะไรซึ่งจะยั่วยวนให้เกิดกิเลสภายในใจของเรา เพราะเราอยู่ในสถานที่สงบสงัด ไม่คุกคีด้วยญาติโยมทั้งหลาย เมื่ออยู่ในสถานที่สงบสงัด อารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากรูปภายนอกหรือเสียงภายนอกนั้นก็น้อย จะเกิดขึ้นก็เป็นกิเลสซึ่งฝังอยู่ในจิตใจของเรานั่นแหละ ซึ่งเป็น ยังมีเชื้อของกิเลสซึ่งเกิดขึ้นกามราคะทั้งหลายทั้งปวง เราก็อย่าส่งเสริมอย่าปรุงแต่ง อย่าส่งเสริมให้นึกคิดปรุงแต่งให้เกิดอารมณ์ กิเลสภายในใจของเรา ถ้าจิตนั้นอยู่ว่างๆอยู่คนเดียว ถ้าไม่เกิดกิเลสจากรูปภายนอกเสียงภายนอกเนี่ยมันเกิดอารมณ์ขึ้นมา เราก็มีความอดทนอดกลั้น ใช้สติปัญญาพิจารณา ให้เห็นเป็นปฏิกูลให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานธาตุกรรมฐาน เพื่อละอารมณ์นั้นออกไปจากใจของเรา แต่ถ้ากำลังของสติสมาธิตั้งมั่นดีแล้วอารมณ์เกิดขึ้น เราก็กำหนดสมาธิเพื่อที่ตัดอารมณ์นั้นออกไปก็ได้ เพื่อให้จิตมีกำลังซะก่อนเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาในภายหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นอารมณ์ทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้น จะเป็นอารมณ์ความโลภความโกรธกามราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายก็ตาม ถ้าทุกท่านมีสติ เข้าดูจิตใจของเราเองแล้ว เราจะเห็นกิเลส แล้วเราจะรู้จักหาทางที่จะดับกิเลส มีอุบายปัญญาที่จะพิจารณาละ อารมณ์ต่างๆออกไป ถ้าสติปัญญาเราพิจารณาละอารมณ์ออกไปทุกๆขณะจิต ใจเราก็ว่างจากอารมณ์ เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์เราจะทำสมาธิ เดินจงกรมนั่งสมาธิจิตเราก็สงบได้ง่าย เพราะมีสติตั้งมั่น กำหนดกรรมฐานที่เราภาวนาจิตก็สงบเป็นสมาธิ เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรม ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้น สติปัญญาก็รู้เท่าทันอารมณ์นั้นเพราะจิตเรามีกำลัง ซึ่งเข้มแข็ง มีสติซึ่งตั้งมั่น เมื่อเราเห็นอารมณ์เห็นอาการของจิตเราก็จะมีอุบายปัญญาพิจารณา ละอารมณ์ที่ไม่ดีออกไปทุกๆขณะจิต เมื่อจิตว่างจากอารมณ์อีก เราก็เข้าที่ทำสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำให้สมาธิตั้งมั่นยิ่งขึ้น มีสติตั้งมั่นยิ่งขึ้น จิตเป็นเอกตาลมเอกตาจิตยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน จิตเราก็สงบเป็นสมาธิอยู่ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อกิเลสเกิดขึ้นภายในใจของเรา มันก็จะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามีสติมีปัญญาเฝ้าดูจิตใจเราเช่นนี้เนี่ย กิเลสอย่างหยาบเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะชำระออกไปได้ กิเลสอย่างกลางเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะชำระออกไปได้ หรือในที่สุดกิเลสอย่างละเอียด สติปัญญาเราละเอียดตามไปก็สามารถที่จะชำระออกไปได้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นต้องสำรวมอินทรีย์สังวร สำรวมใจของเราไม่ให้ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทำจิตเรานั้นให้เป็นกลางอยู่เสมอ และสำรวมในข้อวัตรประพฤติบัติของเรา ในการขบฉันก็ตามรู้จักประมาณในการบริโภค ฉันแต่พอดีไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป ฉันเพียงเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นแหละ ไม่ห่วงว่าจะให้ร่างกายเรามีสุขภาพสมบูรณ์ มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ห่วงแต่ว่าฉันขนาดไหนสมาธิจึงจะเกิดขึ้น นิวรณ์นั้นไม่ลุมล้อมมากมายนัก มีกำลังสติสมาธิปัญญาที่จะข้ามนิวรณ์ และพิจารณาธรรม ให้เห็นภายในจิตใจเราให้ได้ เมื่อเราสำรวมมีสติสังวร สำรวมในการขบฉันแต่เพียงพอดี การกระทำความเพียรนนั้นก็ต้องกระทำให้ยิ่ง ปรารภความเพียรอยู่ภายในจิตใจเราอยู่เสมอ ในทุกๆวัน เราจะต้องทำความเพียรให้ต่อเนื่อง อย่างเช่นช่วงระยะนี้เรานั่งสมาธิตอนเช้าชั่วโมงหนึ่ง ตอนเย็นชั่วโมงหนึ่ง ตอนหลังฉันอีก ตอนก่อนเที่ยงชั่วโมงหนึ่งหรือตอนบ่ายอีก อย่างน้อยนั่งสมาธิควรจะไม่ต่ำกว่าวันละ4 ชั่วโมง หรือเดินโยกมก็ไม่ควรที่จะต่ำกว่า4 ชั่วโมง นอกจากวันไหน ทำความเพียรติดต่อต่อเนื่องกันมามากอ่อนล้าก็อาจจะผ่อนลง เหลือ นั่งสมาธิ2 ชั่วโมงเดินโยกม2 ชั่วโมง แต่ให้มีสติประคองรักษาใจต่อไป ถ้าเราทำความเพียร เช่นนี้อยู่ทุกๆวัน โดยไม่ท้อถอยสมาธินั้นไม่เกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้น เพราะเกิดขึ้นจากการปรารภความเพียรไม่หยุดการทำความเพียรเดินโยกมนั่งสมาธิทุกๆวัน สมาธิซึ่งไม่เกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าเราทำความเพียรทุกๆวันให้ต่อเนื่อง ให้เป็นปฏิปทาที่สม่ำเสมอ เมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นภายในใจของเรา จิตของเราก็จะเห็น อารมณ์ เห็นกิเลสเห็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้น อุบายปัญญาก็จะ เกิดขึ้น มาพิจารณาละอารมณ์ละกิเลสออกไปจากใจอยู่ทุกๆขณะจิต เมื่ออารมณ์ออกไปจากจิตเราก็พักจิตอยู่ในความสงบด้วยการทำสมาธินี่แหละสลับกันไป เมื่อจิตสงบแล้วก็มาพิจารณาร่างกายของเรา ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา ในส่วนต่างๆในอาการ32ผมขนเล็บฟันหนัง แยกแยะส่วนต่างๆออกให้เห็นเป็นปฏิกูล หรือพิจารณาสุภกรรมฐาน หรือพิจารณาธาตุกรรมฐาน จะพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ให้จิตมันเห็นชัดขึ้นภายในใจเรา การพิจารณานั้นไม่ใช่ว่าเห็นครั้งหนึ่งใจก็จะหยุดเราต้องพิจารณา ซ้ำๆซากๆจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจของเรา ค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นไปทีละส่วนทีละส่วน มันก็จะชัดขึ้นที่ใจของเราเองแหละ พิจารณาร่างกายเราเนี่ยสลับกับพิจารณาอารมณ์ไปในใจของเรา ถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่พิจารณาอารมณ์มาพิจารณาร่างกาย ถ้าเมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นก็พิจารณาอารมณ์ พิจารณาร่างกายกับพิจารณาอารมณ์ภายในจิตใจของเรานี่แหละ ทำความเพียรเพื่อให้เกิดสมาธิเมื่อเกิดสมาธิเกิดขึ้นสมาธิก็เกื้อหนุนสติปัญญา ในการที่จะพิจารณา ละอารมณ์ซึ่งเป็นกิเลสความโลภความโกรธกามราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลาย ความหลงในกายตนให้มันเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นใจเราก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปทีเล็กทีน้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเราทุกคน ได้เข้ามาอยู่ ในสถานที่ที่สงบสงัดพอสมควร อาศัยปัจจัยสี่ก็มีเพียงพอสัพยะพอสมควร บริขารแปดก็ไม่ขาดตกบกพร่องอันใด หน้าที่ของเราคือการบำเพ็ญภาวนาในทุกๆวันเท่านั้น ควรทำให้มากเจริญให้มากในการประพฤติบัติ ไม่ใช่ว่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ทำความเพียรนั้น เราต้องฝืนต้องอดทน ไม่มีใครที่จะเกิดเพียงชาติเดียวก็รู้ธรรมเห็นธรรมหรอก พระพุทธเจ้าพระหลานทั้งหลาย ท่านก็บำเพ็ญบารมีบำเพ็ญความดี บำเพ็ญความเพียรมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เราก็เหมือนกัน ไม่ต้องคิดว่าไปทำชาติหน้าทำชาตินี้มันเต็มที่ เมื่อมีร่างกายเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ได้มีโอกาสเข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ว่า ฉันค่อยๆสั่งสมไปชาติหน้าชาติต่อๆไปแล้วค่อยทำเอาชาตินี้แหละเอาให้มันเต็มที่ ยังมีร่างกาย มีชีวิตมีสติมีปัญญา ทำความเพียรอาศัยร่างกายนี้เพื่อจะสร้างบารมี ทำความเพียรให้จิตใจของเรานั้นได้รู้ธรรมเห็นธรรม ในปัจจุบันชาตินี่นะเป็นสำคัญ ไม่รอไปภพชาติหน้า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น ให้พวกท่านทั้งหลายพึงพยายาม ที่จะสำรวมจิตใจของเรา ทำกิจวัตรต่างๆให้เรียบร้อยเมื่อกิจวัตรภายนอกเรียบร้อยก็เป็นเวลาส่วนตัวของแต่ละท่าน ที่จะเร่งรัดทำความเพียร ตาม กำลังความสามารถของเราซึ่งพึงจะกระทำได้การทำความเพียรนั้น ต้องทำทุกๆวัน เพื่อที่จะเป็นเครื่องแผดเผากิเลสความโลภความโกรธความหลงในใจของเรานั้น ให้บรรเทาบางไปหรือให้สิ้นไปจากใจของเรา นักปฏิบัตินั้นต้องอดทนต่อความหนาวอดทนต่อความร้อน รู้จักฝืนจิตฝืนใจ ไม่ทำอะไรไปตามอารมณ์ แม้มีอารมณ์กิเลสเกิดขึ้นก็มีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์นั้น หาหนทางที่จะชนะความขี้เกียจความเกียจคร้านภายในจิตใจของเรานั้นให้ได้ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราทุกคนพึงพยายามที่จะ ทำความเพียรทุกๆวัน หาโอกาสเล่นมันเป็นภาวนา ทำกิจธุระส่วนรวมเสร็จแล้วก็ดีด ตัวเข้าทางเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมสลับกันไป จนถึงเวลาพอสมควรในแต่ละวันเราก็พักผ่อน เพื่อที่จะเอากำลัง ไว้ประพฤติบัติในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไป ก็ให้ความคิดเห็นพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
หันธมยังโอวาทคถายาสาธุครังสทามาเส
สาธุ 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 อนุโมทามิ เคยมีปัญหาเรื่องการ บำเพ็ญภาวนาบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ก็ขอให้ทุกท่านพยายามที่จะทำความเพียรให้มากๆ ไม่มีอะไรนะ ถ้าไม่มีอะไรก็จะเลิกประชุม